สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MadaEasy กับ ภาพหลอนวิญญาณหวง EP ที่ 3 ค่ะ เช้าวันศุกร์ ต้นและจอยตื่นแต่เช้านะคะ จอยก็เตรียมตัวไปทำงาน ส่วนต้นก็ เตรียมเดินทางไปที่บริษัทเพื่อไปขึ้นรถบัสที่เตรียมเอาไว้ สำหรับการเดินทางไปสัมมนาค่ะ หลังจากนั้นจอยถึงที่ทำงานประมาณ เที่ยง ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ค่ะนั่นก็คือ ต้นโทรมาค่ะ ต้นโทรบอกว่า จอยพี่ถึงที่สัมมนาเรียบร้อยแล้วครับ จอยก็บอกว่าโอเคค่ะพี่ต้นดูแลตัวเองด้วยนะคะ จอยก็เหมือนกันนะดูแลตัวเองด้วยกินข้าวกินปลาซะนะเที่ยงแล้วค่ะพี่ต้น หลังจากจบการสนทนา จอยก็กินอาหารมื้อเที่ยงเรียบร้อยก็ทำงานตามปกติ วันนั้นโชคดีมากเลยเป็นวันที่จอย งานไม่เยอะมาก ก็เลิกงานเร็วก็คือเลิกงานตามปกติคือ 6 โมงเย็น จอยก็ แวะตลาดแถวๆใกล้ๆหมู่บ้าน ซื้อก๋วยเตี๋ยว1ถุง กลับไปพร้อมทั้งผลไม้อีก1ถุงนะคะ กลับถึงบ้านจอยก็โอ้ยเพราะว่าถึงบ้านก็เกือบ 2 ทุ่มละ หิวจังหิวจังรีบเข้าครัว แกะ ก๋วยเตี๋ยวออกมาค่ะแกะก๋วยเตี๋ยวออกมา แล้วก็ เอาผลไม้ไปแช่ไว้ในน้ำนะคะก็คือแช่ไว้ก่อนเนาะก่อนที่จะล้างอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นอิ่มแล้วจอยก็ เก็บถ้วยชามอะไรล้างค่ะแล้วก็ล้างผลไม้ใส่ถาดเอาไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็เดินไปที่หน้าทีวีในห้องรับแขก เปิดทีวีดูอยู่ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ดูทีวีไปเรื่อยๆแล้วต้นก็โทรกลับมา จอยถึงบ้านเรียบร้อยใช่ไหมครับ กินข้าวกินปลาหรือยัง จอยบอกเรียบร้อยค่ะพี่ต้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะพี่ต้นเป็นไงบ้างคะ พี่โอเคสนุกดีครับ สนุกลืมจอยเลยหรือเปล่าคะ แหมใครจะลืมจอยลงล่ะ แหมก็หวานกันใส่เหมือนเดิมค่ะคู่นี้ จอยก็เลยบอกต้นว่าเดี๋ยวสักพักจอยก็ จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วค่ะจอยจะพยายามนอนไม่ดึกนะคะยังไงพี่ต้นก่อนนอนต้องโทรมารายงานจอยนะคะ ต้นบอกโอเคจ้า หลังจากนั้นจอยก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็นอนดูทีวีต่อในห้องนอนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจว่า รอพี่ต้นก่อนดีไหมแล้วค่อยนอน รอพี่ต้นโทรก่อนดีกว่าให้พี่ต้นโทรมาเดี๋ยวค่อยนอนทีเดียวเนาะ ก็ดูทีวีไปเรื่อยๆดูทีวีดูไปเปลี่ยนไป จนกระทั่ง ประมาณ 5 ทุ่มนิดๆต้นก็โทรกลับมาอีกครั้งนึงบอกว่า จอยพี่สัมมนาเสร็จเรียบร้อยนะคืนนี้พี่ จะอาบน้ำนอนแล้วนะ จอยบอกโอเคค่ะ จอยก็กำลังจะนอนแล้วล่ะแค่รอสายพี่ต้นอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวไว้ยังไงพรุ่งนี้เช้า ถ้าพี่ต้นสะดวกแล้วค่อยโทรมาบอกจอยอีกทีนะคะ ได้จ้า อ้ออย่าลืมนะ ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะจอย นะเพื่อความปลอดภัยอยู่คนเดียวพี่เป็นห่วงนะ ค่ะพี่ต้นจอยดูแลเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นจอยก็ล้มตัวลงนอน ในขณะที่จอยหลับไปได้สักพักหนึ่ง จอยก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่า อยากเข้าห้องน้ำ จอยก็เปิดไฟหัวเตียง แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมานอนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เผลอหลับไปอีกรอบหนึ่ง โดยที่ไฟหัวเตียงก็ยังเปิดอยู่ แต่ในขณะที่หลับไป จอยก็ รู้สึกแปลกๆ หันไปด้านซ้ายมือของเตียง ก็เห็นอะไรบางอย่าง อยู่บนเตียง เป็นเหมือนรูปร่างของผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงผมยาว นอนหันหลังอยู่ จอยก็สะดุ้ง ตื่นขึ้นมา แล้วก็นึก ในใจว่า อ้าว นี่คือฝันใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ทำไมอยู่ๆถึงมาเห็น อะไรแบบนี้ ฝัน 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 เราฝัน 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 สะกดตัวเองว่าเราฝัน เราฝัน เราฝัน ใช่ นั่นคือจอยฝัน แต่ความฝันมันช่างเหมือนจริงเหลือเกิน จอยคิดในใจ จอยรู้สึกแปลกๆ แล้วก็คิดในใจว่า ทำไมความฝันของเรามันน่ากลัวจังเลยอะ ใครกันมานอนอยู่ข้างๆ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร หรือเป็นเพราะเราคิดไปเอง คงไม่ชินกับการนอนคนเดียวมั้ง พอนอนคนเดียวเราก็เลยฝันโน่นฝันนี่ไปเรื่อยเปื่อย จอยก็เลยตัดสินใจไปเปิดไฟในห้องค่ะ พอเริ่มรู้สึกใจไม่ดีแล้วล่ะ ใจไม่ดี ก็ไปเปิดไฟในห้องเลย จากที่เปิดแค่ไฟหัวเตียงไว้ก็เปิดไฟในห้องเลยให้สว่างแล้วก็นอน ตื่นเช้าขึ้นมาจอยก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ก็พูดง่ายๆก็ลืมเรื่องที่ฝันเมื่อคืนไปแล้วล่ะ ลืมไปละ ก็ ลุกขึ้นจากเตียงอาบน้ำอาบท่าเนาะ แล้วก็เดินไปที่หน้าประตูบ้าน แล้วก็ไปหยิบเอาข้าวต้มโจ๊กพร้อมปาท่องโก๋เนาะ ที่ ทางร้านหน้าปากซอยเนี่ยเขาจะมาทำส่งให้จอยทุกวัน จอยก็หยิบเข้ามาแล้วก็มาแกะใส่ถ้วยชามอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ กินมื้อเช้าเนาะกินมื้อเช้าก็ระหว่างที่เก็บทุกอย่าง จอยก็หันหลัง ยืนหันหลังล้างถ้วยชามอยู่ก็จอยก็รู้สึกแปลกๆเอ๊ะทำไม อยู่ๆรู้สึก ขนลุกขนตั้งขนชันอะไรขึ้นมาเนาะแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนมีใครมายืนอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ย จอยก็เลยตัดใจหันกลับไปดู พอหันกลับไปก็ไม่มีอะไร จอยบอกว่า ทำไมรู้สึกอย่างนี้รู้สึกแปลกๆเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวอะ เหมือนมีใครคอยจ้องมองเหมือนมีใครคอยแบบ มาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือเราคิดมากไปคงจะไม่คุ้นกับการอยู่คนเดียวอะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะอะไรอย่างเงี้ยจอยก็คิดอย่างนั้น แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นมานะคะจอยก็เอ๊ะ ออกไปดู อ๋อคุณป้าแม่บ้านที่ต้องมาทำความสะอาดบ้าน จอยก็เปิดประตูเดินออกไป ป้าทำไมวันนี้มาแต่เช้าล่ะคะ อ๋อคุณจอยครับพอดีว่าบ้านอีกหลังนึงอะค่ะ เขายกเลิกค่ะเขาไม่ ได้ให้ป้าไปทำค่ะ ป้าก็เลยเลื่อนช่วงบ่ายมาเป็นเช้าอะค่ะคุณจอยสะดวกไหมล่ะคะ อ๋อได้ค่ะป้ามาเลยค่ะหนูก็แค่งงเฉยๆว่าปกติป้ามาทำให้บ้านหนูช่วงบ่าย วันนี้มาแต่เช้าเลยจ้ะนั่นแหละค่ะเขายกเลิกป้าก็เลย มาทำให้น้องให้คุณจอยไปเลยจะได้ เสร็จเรียบร้อยเนาะโอเคค่ะป้าเข้ามาค่ะ แม่บ้านก็จัดการทำความสะอาดให้จอยไปเรื่อยๆจอยก็เปิดทีวีดูไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เผลอหลับไปอีกแป๊บหนึ่ง พอหลับไปอีกทีก็ พลิกตัวไปมาไปมาไปมาแต่ก็เห็นทีวียังเปิดอยู่ ก็เลย เอารีโมทคว้าเอารีโมทเนาะปิดทีวีแล้วก็นอนต่อ ก็หลับไปอีกกระทั่งแม่มารู้สึกตัวอีกทีคือแม่บ้านมาปลุก คุณจอยคุณจอยขอโทษนะคะที่ป้าปลุก ป้าทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วค่ะโอเคป้าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจอยเอาเงินให้ค่ะจอยก็ลุกขึ้นไป หยิบเอาเงินค่าทำความสะอาดบ้านให้กับป้าแม่บ้านไป ป้าแม่บ้านบอกโอเคค่ะคุณจอยงั้นป้ากลับแล้วนะคะ ได้ค่ะป้าขอบคุณนะคะ จอยก็ ลุกขึ้นดูความสะอาดความเรียบร้อยว่าป้าทำงานให้เรียบร้อยไหมมีตรงไหน ไม่เรียบร้อยหรือเปล่าเนาะก็เช็คดูรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากนั้น ช่วงเย็น จอยก็โทรสั่งหน้าหมู่บ้านนะคะที่เป็นร้านอาหารที่อยู่หน้าหมู่บ้าน ให้มาส่งข้าวให้อะเนาะเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ทำอะไรกินก็ใช้วิธีเป็นแม่บ้าน อาหารตามสั่งเอานี่แหละค่ะ ก็โทรสั่งแล้วก็ ที่ร้านก็มาส่งให้จอยก็มาแกะกินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ไปนั่งดูทีวีเหมือนเดิมแต่ในขณะที่ นั่งดูทีวีอยู่เนี่ยจอยก็รู้สึกแปลกๆแล้ว รู้สึกเหมือนแบบ มันตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้อะณตอนนี้ เหมือนแบบมีใครอยู่ด้วยอะไม่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบ้างบางทีก็รู้สึกเหมือนแบบ มีใครมาอยู่ข้างหลังมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะจอยก็จะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็พยายามคิดอยู่ว่า คงแบบเป็นเพราะว่าไม่ชินกับการอยู่คนเดียวเพราะว่าตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ย ก็คือไม่แทบจะไม่ห่างกันเลยกับต้นเนาะ ก็ คงคิดมากไปเองอะไรอย่างเงี้ย ก็พอดูทีวีไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หยิบเอางานขึ้นมาเนาะมาดูอีกรอบนึง แล้วก็นั่งทำงานที่ค้างคาอยู่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำปิดทีวีเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าเนาะ ก็ขึ้นไปข้างบนห้องแล้วก็เปิดทีวีอีกรอบนึง เป็นทีวีในห้องนอนเนาะก็นั่งดูทีวีไปเรื่อยๆก็คือตั้งใจจะรอต้นแหละว่าให้ต้น โทรกลับมาก่อนอะไรเงี้ยเนาะ ก็นั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูทีวีไปอยู่บนเตียงนอน สักพักหนึ่งต้นก็โทรมา บอกว่าโอเคน้องจอย กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยค่ะพี่ต้นตอนนี้จอยอยู่บนห้องแล้วค่ะนั่งดูทีวีไปเรื่อยๆรอพี่ต้นโทรมา จ้ะจ้ะเดี๋ยวคืนนี้ ที่งานสัมมนาเขาจะมีปาร์ตี้มีอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวพี่อาจจะ ขออนุญาตดื่มนิดๆหน่อยๆนะ จอยบอกโอ๊ยตามสบายเลยค่ะพี่ต้นตามสบายเลยค่ะ ต้นบอกจ้าจ้าแล้วเดี๋ยวยังไงก่อนเข้านอนพี่โทรหาเหมือนเดิมนะจอยบอกได้ค่ะ โอเคค่ะ love love ค่ะพี่ต้น ก็ยังหวานใสกันเหมือนเดิมค่ะคู่นี้ ประมาณเที่ยงคืนละต้นก็ยังไม่โทรกลับมา จอยก็เลยตัดสินใจโทรหาต้น ต้นก็รับสายแล้วบอกโอ้ขอโทษทีจอย วันนี้พี่ติดลมไปหน่อยเลยลืมโทรหาจอยเลย เพราะว่าพอเสร็จจากงานแล้วเนี่ยเพื่อนๆเขาก็มานั่งคุยกันต่อนั่งเมาส์นั่งคุยกันตามภาษาละจ้ะ จอย พี่ขอโทษนะเลยไม่ได้โทรกลับไป ไม่เป็นไรค่ะพี่ต้นโอเคดีใช่ไหมคะโอเคแล้วล่ะพี่ไม่มีอะไร เดี๋ยวพี่ก็จะสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วล่ะเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าอีก โอเคค่ะพี่ต้นงั้นเดี๋ยว จอยก็จะนอนแล้วเหมือนกัน